คุณผู้ชมคะไปดูกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันหน่อยค่ะมาเฟียหอยแครงออกอาละวาดนะคะชาวบ้านไปล้อมรถคันหนึ่งข้างในมีชายคนหนึ่งอ้างตัวเป็นตำรวจนะคะไปหลอกจับกลุ่มชาวบ้านที่มาขายหอยแครงรวมถึงคนที่มารับซื้อด้วยค่ะซึ่งเรื่องนี้สอบสวนเพิ่มเติมพบว่ามีกำนันคนดังเกี่ยวข้องด้วยนะคะเดี๋ยวไปชมภาพกันก่อนค่ะ นี่แหละค่ะเป็นภาพที่เกิดขึ้นที่บริเวณชุมชนบ้านสำโรงนะคะชาวบ้านกว่า 200 คนเลยค่ะเขาไปล้อมรถยนต์ Fortuner สีขาวสภาพยางล้อหลังเนี่ยแบนแล้วนะคะมีการทุบรถกันด้วยแล้วก็ส่งเสียงด่าทอคนที่อยู่ในรถนะคะในเรื่องนี้พันตำรวจเอกทักษิณสิริโภคพัฒน์ผู้กำกับการสภ.1อ้างตัวเป็นตำรวจไปจับกุมชาวประมงพื้นบ้านและเรียกเงินเป็นการแลกเปลี่ยนกับการที่จะไม่ดำเนินคดีแต่ได้ถูกชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนบ้านสำโรงหมู่ 4 ตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีล้อมจับเอาไว้แบบนี้นะคะชาวบ้านบอกว่าบุคคลที่อยู่ในรถอ้างตัวเป็นตำรวจเป็นจ่าสังกัดสืบสวนภาคแห่งหนึ่งก่อนหน้านี้ก็เข้ามาจับกุมนายอรุชาอายุ 46 ปีที่กำลังรับซื้อลูกหอยแครงจากชาวประมงพื้นบ้านที่ลงไปตักลูกหอยแครงบริเวณปากแม่น้ำตาปีค่ะและต่อมาคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยก็ไปใช้อาวุธปืนจี้บังคับยึดเอาลูกหอยแครงจำนวน 23 กระสอบน้ำหนักประมาณ 700 กิโลกรัมมูลค่าประมาณ 500,000 บาทไปโดยอ้างว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่เมื่อนายอนุชาแจ้งว่าได้รับอนุญาตให้จับลูกหอยแครงได้โดยวิธีธรรมชาติผู้ที่อ้างว่าเป็นตำรวจกลับไม่ยอมนะคะพร้อมกันนี้เรียกเงินจำนวน 5 ล้านบาทเป็นการแลกเปลี่ยนจะได้ไม่ต้องถูกดำเนินคดีค่ะโดยนายอรุชาระบุด้วยนะคะว่าเมื่อวานนี้ตนเองก็ถูกตำรวจชุดดังกล่าวจับกุมแต่ว่ามีอดีตกำนันคนหนึ่งเข้ามาช่วยเจรจาจนไม่มีการจับกุมเกิดขึ้นแต่คนที่อ้างตัวเป็นตำรวจกลับเข้ามาก่อเหตุซ้ำอีกค่ะไปฟังเสียงผู้เสียหายกันค่ะ
แล้วเมื่อวานจับผมแต่กำนันพื้นที่เขาบอกว่ากำนันที่ว่ากำนันศักดิ์ได้ปล่อยผมมาบอกว่ามันไม่ผิดกฎหมายเพราะเป็นประกาศของจังหวัดและประมงให้ช้อนและตักได้รองผู้ว่าไปเปิดที่ 7,000 เมตร
ก็คือในเขต1,000 เมตร
ครับเมื่อมีผู้ช้อนก็ต้องมีผู้ซื้อมันถึงย้ายชาวบ้านอยู่กันได้เสร็จแล้วของผมเนี่ยเมื่อวานปล่อยมาแล้ววันนี้แกมาโดยใช้ตำรวจอีกคนนึงเอาปืนมาจี้ผมไอ้ตัวนู้นขู่เรียกเงิน5 ล้านครับ ผมต้องการให้
ประมาณ3 คนเหรอคะ
มา3 คนครับ
ทางกฎหมายทางกฎหมายไม่เอาขอให้ย้ายอย่างเดียว
ย้ายอย่างเดียว24 โมงให้อยู่ทางปัตตานีไปเลย
ไอ้เรื่องมาขอเงิน5 ล้านนั้นไม่ติดใจความ
ไม่ติดใจความ
ไอ้ขอให้ย้ายอย่างเดียว
ให้ย้ายอย่างเดียว
หมายถึงว่าปืนจี้เราแล้วก็
ใช่ครับ
เรียกรับเงิน5 ล้านเหรอ
ครับผมน้าเดินมาเห็นตำรวจมานะเดินมาก็ทางนี้หนีขึ้นรถหนีมันพวกผม
หนีแล้วถอยรถชนประชาชน
ถอยรถชนนั่นชนคนผู้หญิงแล้วก็ชนคนผู้ชายนั่น
ท่านสสเขาจะคุยกับ
มันคนแกกี่หนแล้วแก 2 หนแล้วคือคนเนี้ยต้องย้าย24
สำหรับการจับกุมในครั้งนี้นะคะก็ยังมีข้อเท็จจริงที่ต้องพิสูจน์ว่าชาวบ้านได้ใช้วิธีการที่ผิดกฎหมายเช่นการใช้คราดในการจับลูกหอยแครงหรือไม่และมีกฎหมายห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ข้ามจังหวัดอีกประการหนึ่งด้วยค่ะหากชาวบ้านไม่ได้ทำผิดตามข้อกฎหมายทั้งสองข้อจึงมีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดตำรวจถึงต้องมาจับกุมกันแบบนี้ทั้งนี้มีรายงานด้วยนะคะว่าตัวแทนที่ไปรับซื้อหอยจากชาวบ้านเนี่ยเป็นลูกน้องของกำนันเอที่เตรียมตัวลงสมัครการเมืองท้องถิ่นมีการติดต่อผ่านผู้ดูแลพื้นที่ขอเข้าไปซื้อหอยนะคะต่อมาเกิดการหักหลังกันขึ้นเนื่องจากผู้ดูแลพื้นที่เป็นลูกน้องกำนันบีค่ะกำนันบีนายนี้มีเครือข่ายอิทธิพลกว้างขวางมักมีพฤติกรรมเป็นมาเฟียหอยแครงจนชาวบ้านหวาดผวากันไปหมดก็ได้วางแผนให้เจ้าหน้าที่เข้าไปบุกจับลูกน้องกำนันเอที่อยู่ขั้วตรงกันข้ามกันและพยายามเรียกเอาทรัพย์สินนะคะโดยปัญหามาเฟียหอยแครงที่ปากแม่น้ำตาปีนั้นเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานแล้วนะคะที่ผ่านมาทหารก็พยายามกวาดล้างผู้มีอิทธิพลเหล่านี้แต่ก็ยังไม่สำเร็จค่ะทำให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดก็หนีไม่พ้นชาวบ้านที่ต้องหาเช้ากินค่ำกันอยู่ในพื้นที่เนี่ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะทั้งตำรวจแล้วก็มาเฟียเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหลายคนสงสัยว่าที่ชาวบ้านบอกว่ามีชายลักษณะคล้ายๆตำรวจเอาปืนมาจี้แล้วก็ขู่รีดไถเงินด้วยสุดท้ายแล้วเป็นตำรวจจริงหรือไม่หรือว่าเขาเป็นใครล่าสุดเองผู้กำกับสภ.กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีพันตำรวจเอกทักษิณบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วคนที่อ้างว่าเป็นชายคนดังกล่าวเนี่ยเป็นตำรวจจริงนะคะคืออยู่ในสังกัดกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 8 แล้วก็บอกว่าวันนั้นเข้าไปจับกุมการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการประมงแต่ถูกชาวบ้านล้อมรถเหมือนในคลิปเลยละค่ะแต่ว่าล่าสุดตอนนี้ยังไม่ได้มีชาวบ้านผู้เสียหายมาแจ้งความจึงต้องปล่อยตัวตำรวจทั้ง3นายไปก่อนพร้อมกับทำหนังสือรายงานไปยังผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ตามลำดับต่อไปขณะที่พลตำรวจตรีพินโยผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 8 บอกว่าทราบเหตุการณ์จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จะเรียกตำรวจทั้ง3นายมาสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเบื้องต้นทราบว่าทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 จะมีคำสั่งให้ตำรวจทั้ง3นายไปประจำอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 8 ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะจากนั้นก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงส่วนความผิดทางอาญาที่ใช้อาวุธปืนจ่อกันโชคทรัพย์ทราบว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีผู้เสียหายมาแจ้งความนะคะขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชวุฒิจินโตบอกว่าในพื้นที่เขตอนุรักษ์เนี่ย 1,000 เมตรจากแนวชายฝั่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ทางจังหวัดสงวนเอาไว้ค่ะสำหรับชาวประมงให้ได้ทำประมงพื้นบ้านกันแล้วก็ทำประมงแบบธรรมชาติพื้นบ้านนั่นก็คือเรื่องของการงมด้วยมือหรือว่าตะแคงก็ได้ โดยห้ามใช้เครื่องมือคราดหอยแครงตามประกาศคณะกรรมการประมงจังหวัดเมื่อปี 60 ซึ่งปัจจุบันก็มีพื้นที่อนุญาตนะคะที่เลี้ยงหอยได้ทั้งที่อำเภอไชยา ท่าฉาง กาญจนดิษฐ์ ดอนสักและอำเภอเกาะสมุย ส่วนพื้นที่ที่ไม่ได้รับการอนุญาตก็มีอยู่ที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี แล้วก็อำเภอพุนพิน ส่วนเรื่องของการซื้อขายลูกหอยแครงในที่ของประมงพื้นบ้าน จับมาได้ก็ย่อมกระทำได้ถือว่าไม่ผิดกฎหมาย เรื่องนี้ผู้ว่าสุราษฎร์บอกเองเลยนะคะ อย่างที่บอกคือในคลิปเนี่ยชัดเจนเลยแล้วชาวบ้าน100-200 คนบอกทราบด้วยว่าเป็นใคร เป็นมาเฟียอยู่แถวนี้แหละรู้จักคุ้นเคยกันอย่างดี
ค่ะ
รวมถึงคุณผู้ชมในคลิปเนี่ยมันเห็นป้ายทะเบียนรถชัดเจนเลย
ใช่
เอาไปเสิร์ชหาข้อมูล รู้เลยนะใครเป็นเจ้าของ รู้เลยนะว่าใครสั่งการ แต่ว่าตำรวจเองก็บอกว่าตอนนี้กำลังสืบสวนกันอยู่ ส่วนตำรวจทั้ง3นายก็สั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่อื่นแล้วเพื่อจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนถึงเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ